ความหมายของการปฏิรูปประเทศ การปฏิรูปประเทศและการปฏิรูปการเมืองคือเรื่องเดียวกัน สาเหตุที่ทำให้มีความเข้าใจเช่นนั้น เนื่องจากความหมายของคำว่าการเมืองเป็นความหมายที่กว้าง เพราะโดยระบบการเมืองคือระบบที่กำหนดนโยบาย เพื่อนำไปสู่การบริหารทุกภาคส่วนของรัฐ เพื่อนำไปสู่การจัดสรรทรัพยากรต่างๆ ที่มีอยู่ในสังคมแก่ประชาชนอย่างเป็นธรรมค่ะ
ประวัติการปฏิรูปรัฐธรรมนูญ 2540 การร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ประสบอุปสรรคมีการเคลื่อนไหวเพื่อคว่ำรัฐธรรมนูญทั้งภายในและภายนอกสภา โดยการเคลื่อนไหวภายนอกสภานั้น กลุ่มที่ออกมาคัดค้าน มีกระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญสองครั้ง คือ รัฐธรรมนูญ 2550 และรัฐธรรมนูญ 2560 และมีแนวโน้มที่อนาคตเรากำลังจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งการจัดทำรัฐธรรมนูญในแต่ละยุคแต่ละสมัย มักจะมีการกล่าวถึงรัฐธรรมนูญ 2540
เหตุผลที่รัฐธรรมนูญ 2540 มักถูกพูดถึง 1. รัฐธรรมนูญมาจากการมีส่วนร่วมของประชาชน 2. สสร.จากการเลือกตั้ง 3. หลักอ้างอิงสิทธิเสรีภาพประชาชน 4. วุฒิสภามาจากการเลือกตั้ง 5. เป็นที่มาขององค์กรอิสระ 6. ทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ 7. นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง 8. รัฐธรรมนูญมีความชอบธรรม
เป้าหมายการปฏิรูปการเมืองรัฐธรรมนูญ 2540 1.1 การเพิ่มสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน การเพิ่มสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน มีบทบัญญัติที่ให้หลักประกันเรื่องสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างค่อนข้างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมวด สิทธิของปวงชนชาวไทย ชนชาวไทยจะได้รับประโยชน์จากการใช้สิทธินั้น เพราะว่าการใช้สิทธิมีต้นทุนที่ต้องเสีย ถ้าหากรัฐธรรมนูญไม่ได้มีบทบัญญัติเกื้อกูลในการลดต้นทุนในการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ประชาชนก็จะไม่ได้รับประโยชน์จากสิทธิที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ 1.2 การทำให้การเมืองมีความสุจริตและชอบธรรม คือ การทำให้การเมืองมีความสุจริตและชอบธรรม เน้นเรื่องการกำกับควบคุมตรวจสอบตลาดการเมือง รัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 มีข้อสมมุติพื้นฐานว่า คนที่เข้าสู่ตลาดการเมืองนั้น อัปปิยชน ดังนั้นจะต้องควบคุมกำกับตรวจสอบพฤติกรรมอย่างเข้มงวด มีการกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามที่เข้มงวด คนที่เคยมีประวัติด่างพร้อย มีเรื่องทุจริต เมื่อเข้ามาสู่ตลาดการเมืองแล้ว ก็ยังมีการติดตามตรวจสอบว่ามีความร่ำรวยอันผิดปกติหรือไม่ ถ้าเป็นรัฐมนตรีจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินแล้วยังต้องยื่นเมื่อพ้นจากตำแหน่งและต้องยื่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อพ้นจากตำแหน่งครบ1 ปี 1.3 การทำให้การเมืองมีเสถียรภาพและประสิทธิภาพ เป้าหมายของการปฏิรูปการเมืองประการที่ 3 ของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 คือ การทำให้การเมืองมีเสถียรภาพและประสิทธิภาพ จะต้องแยกประเด็นเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองออกจากประสิทธิภาพของตลาดการเมือง รัฐธรรมนูญปี 2540 ทำให้โครงสร้างตลาดการเมืองเปลี่ยนแปลงไปอย่างสำคัญ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือ ตลาดการเมืองมีการผูกขาดมากขึ้น ตลาดการเมืองในปี 2556 มีการผูกขาดมากกว่าตลาดการเมืองก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 มีผลบังคับใช้ ตลาดพรรคการเมืองมีการผูกขาดมากขึ้น
เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2540 1. ขยายสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบบการเมือง 2. การเพิ่มการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐโดยประชาชนเพื่อให้เกิดความสุจริตโปร่งใสในระบบการเมือง 3. การทำให้ระบบการเมืองมีความเสถียรภาพและประสิทธิภาพมากขึ้น กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ